สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน ยามเช้าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวัน เพราะเป็นเหมือนการวางรากฐานให้จิตใจ และการกระทำของเราในตลอดทั้งวัน ถ้าเช้านี้ใจเราสงบ ใจเราสว่าง วันทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยพลังที่ดี วันนี้ผมยิ่งอยากชวนทุกท่าน มาฟังธรรมะยามเช้า เติมพลังให้จิตใจ รับแสงแรกของวันด้วยปัญญาและความสงบ ขอเชิญทุกท่านก้าวเข้าสู่การเดินทางเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ในใจไปพร้อมกันครับ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยสติ สติปัฏฐานสี่ทำอย่างไรให้ทุกเช้าเป็นจุดเริ่มที่สงบและสดใส ในยุคดิจิทัลที่เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่นี้ เวลาช่างหมุนเร็วกว่ายุคไหนๆ ข่าวสารส่งถึงกันเพียงเสี้ยววินาที เพื่อนอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ งานที่เคยใช้เวลาเป็นวัน กลับถูกเร่งให้เสร็จในชั่วโมงเดียว ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งด่วน เหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนถนนที่ไม่มีสัญญาณไฟหยุด ทุกอย่างผลักให้เรารีบ กดดันให้เราเร่ง และบังคับให้เราแข่งกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แต่คำถามคือ เรากำลังวิ่งไปที่ไหน วิ่งไปเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องสติ ซึ่งแปลตรงตัวว่า ความระลึกรู้ ความรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็นกำลังทำ ไม่เผลอไปกับอดีต ไม่กังวลไปกับอนาคต การมีสติเปรียบเหมือนการมีประทีปส่องทาง ยุคดิจิทัลอาจจะเต็มไปด้วยแสงสีมากมาย แต่ถ้าไม่มีสติ เราก็เหมือนคนเดินในความมืดที่ถูกดึงไปตามเสียงและแสงรอบด้านโดยไร้ทิศทาง สติจึงเป็นคำตอบที่แท้จริงของโลกที่หมุนเร็วเกินไป เพราะสติคือการหยุดอยู่กับปัจจุบันขณะ เป็นการชะลอใจลง แม้กายยังทำงาน แม้โลกภายนอกยังวิ่ง สติคือพื้นที่ที่เราสามารถพักหายใจ เห็นกาย เห็นใจ เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ โดยไม่ถูกกลืนไปกับกระแสที่ถาโถม หากสังเกตให้ดี คนจำนวนมากในยุคนี้ไม่ได้เหนื่อยเพราะงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่เหนื่อยเพราะใจไม่เคยหยุดพัก ตื่นขึ้นมาก็รีบหยิบโทรศัพท์ รีบดูข่าว รีบตอบแชท ทำให้ใจเหมือนอยู่บนสนามแข่ง ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลุกจากเตียง ความฟุ้งซ่าน ความกังวล ความเปรียบเทียบจึงเข้ามาพร้อมกันหมด แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยสติ แค่เพียงรับรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างสงบ ใจก็จะได้พื้นที่พัก ก่อนจะออกไปเผชิญโลกทั้งวัน สติไม่ได้หมายถึงการหยุดทำงาน หรือปลีกตัวออกจากโลกดิจิทัล แต่คือการอยู่ในโลกนั้นอย่างไม่หลง เช่น เมื่อใช้งานโทรศัพท์ เราก็รู้ว่ากำลังใช้อยู่ เมื่ออ่านข่าว เราก็รู้ทันใจที่กำลังหวั่นไหว เมื่อเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ เราก็รู้ทันใจที่กำลังอิจฉาหรือเปรียบเทียบ นี่แหละ คือสติที่ช่วยให้เรายังอยู่กับโลกที่หมุนเร็วได้ แต่ไม่ถูกโลกนั้นหมุนใจเราให้สับสน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติเปรียบเหมือนเชือกที่ผูกช้างพยศ หากไม่มีเชือกคอยรั้ง ช้างย่อมวิ่งพุ่งไปตามแรงอารมณ์ ทำลายสิ่งรอบตัว แต่เมื่อมีเชือกผูกไว้ ช้างก็ถูกควบคุมให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง ใจของเราก็เช่นกัน หากไม่มีสติ ใจก็วิ่งตามความอยาก ความกลัว ความโกรธอย่างไร้การควบคุม แต่เมื่อมีสติ ใจก็อยู่ในทางที่ปลอดภัยและมั่นคง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ขอยกตัวอย่างสมมุติในสมัยพุทธกาล มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ชื่อสุปพุทธะ ท่านเป็นผู้ที่มีใจร้อน ชอบทำกิจของสงฆ์ด้วยความเร่งรีบ ตื่นเช้ามาก็รีบออกบิณฑบาต รีบฉัน รีบทำวัดสวดมนต์ จนใจไม่เคยได้หยุด พอเจอเรื่องเล็กน้อยก็หงุดหงิดง่าย วันหนึ่งท่านได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสถามว่าเหตุใดจึงดูเหนื่อยล้าเช่นนั้น สุปพุทธะกราบทูลว่า เพราะอยากให้ทุกอย่างสำเร็จเร็วๆ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า สุปพุทธะ เธออาจสำเร็จงานได้เร็ว แต่ใจเธอกำลังเร่งร้อนเหมือนไฟที่เผาเชื้อเพลิงไม่หยุด งานอาจสำเร็จ แต่ใจย่อมไม่ พระองค์จึงแนะนำให้ท่านฝึกสติ เริ่มจากการเดินอย่างรู้ตัวทุกย่างก้าว ฉันอาหารด้วยใจระลึกรู้ทุกคำ และหายใจเข้าออกโดยไม่เร่งรีบ เมื่อสุปพุทธะทำตาม ใจที่เคยร้อนค่อยๆเย็นลง วันเวลาที่เคยเต็มไปด้วยความกดดัน กลายเป็นวันแห่งการเรียนรู้ที่สงบและโปร่งเบา เรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าโลกจะหมุนเร็วเพียงใด หากใจเรายังมีสติ เราก็ไม่ถูกไฟแห่งความเร่งรีบเผาใจให้เหนื่อยล้า การหยุดรู้ตัวจึงเป็นคำตอบ เพราะนั่นคือการกลับมาพบความสงบที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันขณะ ดังนั้นในยุคดิจิทัลที่เร่งรัดให้ทุกอย่างเร็วขึ้นกว่าที่เคย จงอย่าลืมว่าคำตอบไม่ได้อยู่ที่การวิ่งให้เร็วกว่าใคร แต่อยู่ที่การหยุดรู้ตัวกับลมหายใจของเราเอง เพียงเท่านี้ใจเราก็จะไม่หวั่นไหว แม้โลกภายนอกจะหมุนเร็วเพียงใดก็ตาม
กินอย่างมีสติในทุกมื้ออาหาร ฝึกอานาปานสติ และการรู้รสโดยไม่เผลอตามความอยาก
เวลาที่เรานั่งลงตรงหน้ามื้ออาหาร หลายครั้งเราแทบไม่ได้ใส่ใจว่ากำลังทำอะไรอยู่ ใจเรามักวิ่งไปข้างหน้า คิดถึงงานที่ยังค้าง คิดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น หรือบางทีก็มัวแต่เลื่อนโทรศัพท์ระหว่างเคี้ยวข้าว มื้ออาหารที่ควรเป็นเวลาพักผ่อน กลับกลายเป็นเพียงกิจกรรมที่ทำไปอย่างรีบเร่ง เพื่อให้เสร็จเสร็จไป ทั้งที่จริงแล้ว อาหารแต่ละคำถือโอกาสอันล้ำค่า ให้เราได้ฝึกสติและสัมผัสกับความเป็นจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอานาปานสติ หรือการเจริญสติด้วยลมหายใจเข้าออก เราสามารถนำมาประยุกต์ในทุกมื้ออาหารได้เช่นกัน ก่อนที่เราจะตักข้าวคำแรก เพียงแค่เราหยุดหายใจเข้าออกสักเล็กน้อย รู้สึกถึงกายที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ใจก็จะเริ่มสงบลง พอเราตักอาหารเข้าปาก เคี้ยวอย่างช้าๆ และรู้ตัวว่า นี่คือรสเค็ม รสหวาน รสเปรี้ยว รู้สึกถึงสัมผัสที่ละเอียดตรงลิ้นและคอ เราจะเห็นว่าความสุขเล็กๆ แค่การได้กินอาหารอย่างรู้ตัวนั้น มีคุณค่าเพียงใด ในทางธรรม การกินอย่างมีสติไม่ใช่เพื่อความอร่อยเท่านั้น แต่เพื่อให้เรารู้เท่าทันความอยาก ความติดรสที่แฝงอยู่ในใจ อาหารที่วางอยู่ตรงหน้า ไม่ได้มีหน้าที่เติมเต็มความโลภหรือความอยากของเรา แต่เป็นเพียงปัจจัยให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ เมื่อเรามีสติขณะกิน เราจะไม่เผลอตามใจที่เรียกร้องเกินควร ไม่กินเกินความจำเป็น และไม่ปล่อยให้ความอยากครอบงำจนเกิดโทษ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพึงฉันอาหารเพื่อยังอัตภาพให้ดำรงอยู่ เพื่อบำบัดความหิว เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ใช่เพื่อความกำหนัด เพลิดเพลิน หรือเพื่อโอ้อวด เมื่อมองอย่างนี้ อาหารทุกคำคือการรักษาชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ให้เราหลงติดรสหรือแสวงหาความสุขเพียงชั่วครู่ ถ้าเราลองกินด้วยสติสักมื้อหนึ่ง เราจะเห็นเลยว่า ความรู้สึกเปลี่ยนไปมาก กินน้อยลงแต่กลับอิ่มเร็วขึ้น เพราะใจเราไม่วุ่นวาย กินด้วยความรู้ตัว ไม่ใช่ด้วยความอยากที่ไม่รู้จนจบ และที่สำคัญ การกินแบบนี้ทำให้ใจเราฝึกปล่อยวางเล็กๆ ในชีวิตประจำวันได้จริง เพื่อให้เห็นภาพ ลองย้อนไปสมัยพุทธกาล มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งชื่อ มหาการ ท่านบวชด้วยความศรัทธา แต่ยังติดรสชาติอาหารมาก ทุกครั้งที่ออกบิณฑบาต ท่านจะชอบเลือกบ้านที่ทำอาหารอร่อย คอยเฝ้าหวังว่าจะได้รสถูกใจ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้จึงตรัสสอนว่า มหาการเธอกำลังหลงผิด อาหารไม่ใช่เพื่อความสุขลิ้น แต่เพื่อยังชีวิตให้อยู่เพื่อทำความเพียร พระองค์จึงให้มหาการเจริญอานาปานสติ ควบคู่กับการฉันทุกมื้อ ให้รู้ลมหายใจ รู้การเคี้ยว การกลืน และรู้ใจที่กำลังปรุงแต่งตามความอยาก เมื่อมหาการฝึกเช่นนี้เรื่อยมา ใจที่เคยวุ่นวายกับรสอาหาร ค่อยๆสงบลง จากที่เคยเฝ้ารอคอยรสอร่อย กลับกลายเป็นเพียงการรับรู้ว่า ร่างกายได้รับปัจจัยหล่อเลี้ยง เพื่อดำเนินชีวิต มหาการจึงไม่ทุกข์กับอาหารอีกต่อไป และสามารถตั้งมั่นในการปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า การกินอย่างมีสติคือการฝึกใจ ไม่ใช่เพียงการจัดการกับร่างกาย ทุกมื้ออาหารคือโอกาสในการปล่อยวางความอยาก ฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน และรู้คุณค่าของสิ่งที่ได้มาโดยไม่ประมาท ดังนั้น เวลาที่เรานั่งลงตรงหน้ามื้ออาหารครั้งต่อไป ลองหยุดหายใจช้าๆสักหนึ่งครั้ง ตักอาหารด้วยความรู้ตัว เคี้ยวแต่ละคำอย่างไม่รีบเร่ง และมองอาหารตรงหน้าเป็นเพียงปัจจัยอย่างชีวิตให้ก้าวต่อไป เมื่อทำเช่นนี้ เราจะพบว่า แม้เพียงการกินอาหารธรรมดา ก็กลายเป็นธรรมะที่พาใจให้สงบและเบาสบายได้เช่นกัน
ความโกรธบนท้องถนนกับอหิงสา ใช้เมตตาและขันติเป็นเกราะป้องกันใจ เวลาเจอเหตุวุ่นวาย บนท้องถนนคือพื้นที่ที่เราจะเห็นอารมณ์ของผู้คนชัดเจนที่สุด ทุกคนต่างมีจุดหมายของตัวเอง บางคนรีบไปทำงาน บางคนรีบส่งลูกไปโรงเรียน บางคนเหนื่อยจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน สิ่งเล็กน้อยเพียงนิดเดียวก็อาจจุดประกายความโกรธขึ้นมาได้ การขับรถตัดหน้า การบีบแตรเสียงดัง หรือการไม่ให้ทาง ล้วนเป็นชนวนที่ทำให้ใจเราร้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งความโกรธที่เกิดขึ้นบนถนน ไม่เพียงแต่ทำให้ใจเราเดือด แต่ยังอาจนำไปสู่เหตุการณ์ร้ายแรงที่ทำลายทั้งชีวิตของเราและผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความโกรธเป็นไฟที่เผาใจผู้ครอบครองก่อนเสมอ เหมือนเราจับถ่านไฟเพื่อจะปาใส่คนอื่น ถ่านไฟนั้นย่อมเผามือเราเองก่อน อหิงสาหรือการไม่เบียดเบียน คือหลักธรรมที่จะช่วยให้เราไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูด และเกราะที่ดีที่สุดของใจในสถานการณ์วุ่นวายเช่นนี้ก็คือเมตตาและขันติ
เมตตาคือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ขันติคือความอดทน อดกลั้นต่อสิ่งที่มากระทบ เมื่อเรามีสองสิ่งนี้ ใจเราก็จะไม่ถูกความโกรธเข้าครอบงำง่ายๆ ลองนึกดูว่าเมื่อมีคนขับรถตัดหน้าเรา หากเราเลือกตอบโต้ด้วยการบีบแตรหรือด่ากลับ ใจเราจะยิ่งร้อนขึ้น ความโกรธก็จะพอกพูนเหมือนน้ำมันที่ถูกสาดลงบนไฟ แต่ถ้าเราหยุดหายใจลึกๆ แล้วคิดว่าคนคนนั้นอาจจะมีเหตุจำเป็น อาจจะกำลังพาคนป่วยไปโรงพยาบาล หรืออาจจะเป็นแค่ความเผลอของเขาเพียงชั่ววินาที เมื่อนั้นเมตตาก็จะเกิดขึ้นแทนที่โทสะ เราจะปล่อยวางง่ายขึ้น ใจเราก็จะสงบ ขันติเองก็สำคัญไม่แพ้กัน บนท้องถนนเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นรถติด เสียงแตร หรือพฤติกรรมของผู้คน แต่เราควบคุมใจเราได้ด้วยขันติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติคือเกราะอันประเสริฐ เพราะไม่ว่าภายนอกจะรุนแรงเพียงใด ใจที่มีขันติจะไม่หวั่นไหว ไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ร้ายของคนอื่น อหิงสาจึงไม่ได้หมายถึงเพียงการไม่ทำร้ายทางกาย แต่หมายถึงการไม่ปล่อยให้ใจเราตอบโต้ด้วยความโกรธ เพราะนั่นคือการเบียดเบียนตัวเองโดยไม่รู้ตัว หากเราฝึกเมตตาและขันติบนท้องถนน ใจเราจะไม่เดือดร้อนแม้รอบตัวจะวุ่นวาย และยังป้องกันไม่ให้ความโกรธแพร่ขยายออกไปสู่ผู้อื่น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ขอยกตัวอย่างสมมุติในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อโสนกะ เขาเป็นคนใจร้อนชอบโต้เถียงกับชาวบ้านอยู่เสมอ วันหนึ่ง เขาเดินทางไปบิณฑบาตกับภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระอรหันต์ ระหว่างทางมีชายอีกคนเดินชนโสนกะอย่างแรง จนของที่ถืออยู่หล่น เขาโมโหมากเตรียมจะต่อว่า แต่พระอรหันต์กลับยกมือห้าม แล้วกล่าวว่า ดูก่อนโสนกะ ความโกรธที่เธอกำลังจะตอบโต้นั้น จะทำให้ใจเธอเป็นทุกข์มากกว่าความเจ็บที่แขนหรือของที่ตกเสียอีก จากนั้นพระอรหันต์สอนให้โสนกะ ลองมองชายที่เดินชนด้วยเมตตา คิดว่าเขาอาจเหนื่อยจากการเดินทาง หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจ เมื่อโสนกะลองเปลี่ยนมุมมอง ความโกรธที่พลุ่งพล่านก็ลดลง ใจที่เคยร้อนกลับเย็นลงทันที และเขายังได้เรียนรู้ว่าความอดทนเพียงชั่วขณะหนึ่ง สามารถป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายแรงต่อทั้งสองฝ่าย เรื่องของโสนกะทำให้เราเห็นว่าเมตตาและขันติคืออาวุธที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อเอาชนะความโกรธในใจตัวเอง การไม่ตอบโต้ด้วยโทสะคือการรักษาใจให้อยู่กับอหิงสา และนี่คือธรรมะที่เรานำมาใช้ได้ทุกวัน โดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ ที่ท้องถนนเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ดังนั้นครั้งต่อไปที่เราขับรถแล้วเจอเหตุการณ์ที่ทำให้หงุดหงิด ขอให้ระลึกถึงคำสอนนี้ ความโกรธคือไฟที่เผาเราเองก่อน หากเราเลือกใช้เมตตาและขันติ ใจเราจะสงบ โลกก็จะเบาลง และท้องถนนที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ก็จะกลายเป็นที่ที่เราฝึกธรรมะได้อย่างแท้จริง
เงินเดือนออกแล้วหมดเร็ว ธรรมะกับมัชฌิมาปฏิปทา และการใช้เงินแบบพอเพียง หลายคนคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ เงินเดือนเพิ่งออกมา แต่ผ่านไปไม่กี่วัน กลับหายไปเกือบหมด เหมือนน้ำที่ไหลออกจากภาชนะรั่ว พอสิ้นเดือนก็มานั่งทุกข์ว่าทำไมถึงไม่พอใช้ ทั้งที่เราก็ทำงานหนักแทบตาย นี่เป็นความจริงของยุคสมัย ที่ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้เราบริโภคมากขึ้น มีสิ่งล่อใจอยู่รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น ลดราคา สินค้าใหม่ หรือแม้แต่แรงกดดันทางสังคมที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราอาจจะด้อยกว่าคนอื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนหลักมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงการปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่สามารถนำมาใช้กับการจัดการเรื่องเงินได้ด้วย ทางสายกลางคือไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป หากเราใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยตามความอยาก ใจเราก็จะไม่รู้จักพอ แต่ถ้าเราตระหนี่เกินไป ไม่กล้าใช้เงินเพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวเลย ใจก็จะขาดความสุข ขาดการเกื้อกูล ทางสายกลางคือการรู้จักใช้เท่าที่จำเป็น และใช้ด้วยปัญญา ไม่ใช้ใช้ด้วยอารมณ์ พระพุทธองค์ยังทรงกล่าวถึงการใช้ทรัพย์ว่า ควรแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่งใช้เลี้ยงตนและครอบครัว ส่วนหนึ่งใช้ทำธุรกิจและการงาน ส่วนหนึ่งใช้เก็บออม และอีกส่วนหนึ่งใช้เพื่อทำบุญเกื้อกูลผู้อื่น หลักนี้สะท้อนว่าทรัพย์สินมิได้มีไว้เพื่อสนองความอยากเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อเลี้ยงชีพ เกื้อกูลและรักษาความมั่นคงของชีวิตด้วย การใช้เงินอย่างพอเพียงยังสัมพันธ์กับคำว่า สันโดษ คือความพอใจในสิ่งที่ตนมี เมื่อใจรู้จักพอ ความอยากที่เคยคว้าสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาก็จะลดลง ความสุขจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีมาก แต่ขึ้นอยู่กับการจัดการใจไม่ให้ฟุ้งซ่านไปตามสิ่งยั่วยวน พระพุทธเจ้าทรงเปรียบไว้ว่า ความอยากเหมือนตะเกียงที่เติมน้ำมันไม่รู้จบ เติมเท่าไหร่ก็ไม่สว่างพอ แต่ถ้าเรามีสติรู้จักพอ ความสว่างก็จะเกิดขึ้นเองในใจ ถ้าเราฝึกใช้มัชฌิมาปฏิปทากับการเงิน สิ่งแรกคือ รู้เท่าทันว่าเงินไม่ใช่ของเราแท้จริง แต่เป็นเพียงปัจจัยที่ผ่านเข้ามาเพื่อยังชีวิตให้ดำเนินไป เมื่อคิดเช่นนี้ เราจะไม่ใช้เงินอย่างประมาท และเมื่อแบ่งใช้ให้สมดุล เราก็จะไม่ต้องกังวลว่าเงินหมดเร็วจนอยู่ไม่รอดปลายเดือน เพื่อให้เห็นภาพลองย้อนไปในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อวิสาขะ เขาเป็นคนขยันทำมาหากินมาก แต่เมื่อได้เงินมาก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อของที่ไม่จำเป็น เฝ้าหาความสุขจากการกินดื่มและการบันเทิงอยู่เสมอ ไม่นานนัก ทรัพย์สินที่หามาได้ก็หมดไป จนไม่มีจะเลี้ยงดูครอบครัว เขารู้สึกทุกข์ใจ และได้ไปกราบพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า วิสาขะ ความมั่งคั่งมิได้อยู่ที่มีทรัพย์มาก แต่คือการรู้จักใช้ทรัพย์อย่างมีปัญญา หากเจ้าใช้หมดไปกับความอยาก ความทุกข์ย่อมตามมา แต่ถ้าเจ้ารู้จักมัชฌิมาปฏิปทา ใช้อย่างพอดี รู้จักแบ่งเก็บ รู้จักทำบุญเกื้อกูลผู้อื่น ทรัพย์ที่มีอยู่แม้ไม่มาก ก็ยังประโยชน์แก่ชีวิต และสร้างความสุขที่แท้จริงได้ เมื่อวิสาขะปฏิบัติตาม เขาเริ่มจัดสรรทรัพย์ที่ได้มาใหม่ ใช้บางส่วนเลี้ยงครอบครัว บางส่วนลงทุนทำการงาน บางส่วนเก็บออม และอีกส่วนหนึ่งทำบุญช่วยเหลือคนที่ขัดสน ไม่นานนัก ชีวิตของเขาก็กลับมามั่นคง ไม่ต้องทุกข์กับการหมดเงินเร็ว จนอยู่ไม่รอดปลายเดือนอีกต่อไป เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า ความมั่นคงทางการเงิน ไม่ได้อยู่ที่เรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่เราจัดการอย่างไรด้วยปัญญา มัชฌิมาปฏิปทาจึงไม่ใช่เพียงหลักธรรมสำหรับผู้บวชเท่านั้น แต่คือแนวทางที่ทุกคนสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เงินที่หามาไม่กลายเป็นเหตุแห่งความทุกข์ แต่เป็นเครื่องมือสร้างความสุขที่แท้จริง ดังนั้น ครั้งต่อไปเมื่อเงินเดือนออก อย่าเพิ่งรีบใช้ตามความอยาก แต่ลองหยุดพิจารณาด้วยสติว่า สิ่งใดคือจำเป็น สิ่งใดคือเกินพอดี และสิ่งใดควรเก็บไว้เพื่ออนาคต เมื่อใจเดินอยู่บนทางสายกลาง แม้รายได้ไม่มาก แต่ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขที่ยั่งยืน
การทำงานที่กดดัน ใช้อิทธิบาทสี่เป็นแรงขับเคลื่อน ให้ทำงานอย่างมีคุณภาพ และสุขภาพใจที่ดี ทุกวันนี้หลายคนต้องเผชิญกับความกดดันจากการทำงาน บางคนเจองานหนัก บางคนเจอเจ้านายที่เข้มงวด บางคนต้องแบกรับความคาดหวังจากครอบครัวและตัวเอง ความกดดันทำให้เราเหนื่อยทั้งกายและใจ แต่ถ้าเรามองในทางธรรม พระพุทธเจ้าสอนว่า ความกดดันไม่ใช่อุปสรรคที่ต้องหลีกหนีเสมอไป หากเราเรียนรู้ที่จะจัดการด้วยปัญญา ความกดดันนั้นเองสามารถกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราเติบโต พระองค์ได้ทรงแสดงหลักอิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นธรรมะสำหรับทานทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จ ประกอบด้วยฉันทะความพอใจรักในสิ่งที่ทำ วิริยะความเพียรพยายาม จิตตะการตั้งใจมั่น และวิมังสาการใช้ปัญญาพิจารณา หลักนี้ใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการฝึกฝนใด ๆ ถ้าเรามีฉันทะ เราจะไม่ทำงานด้วยความฝืน แต่ทำด้วยความเต็มใจ งานจึงกลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ไม่ใช่เพียงภาระ ถ้าเรามีวิริยะ เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเล็กน้อย แต่จะเดินต่อไปอย่างมั่นคง ถ้ามีจิตตะ เราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ปล่อยใจลอยไปตามความฟุ้งซ่าน และเมื่อมีวิมังสา เราจะไม่ทำงานแบบหักโหมโดยไม่คิด แต่จะไตร่ตรองหาทางที่ถูกต้องเหมาะสม หลักอิทธิบาทสี่จึงไม่เพียงทำให้งานสำเร็จ แต่ยังช่วยรักษาใจไม่ให้ถูกความกดดันบดขยี้ แต่การทำงานอย่างเดียวโดยไม่รู้จักจัดการเรื่องการเงิน ก็ทำให้เราเหนื่อยไม่รู้จด เงินเดือนที่หามาได้ หากใช้ไปตามความอยากมักจะหมดเร็ว และกลายเป็นความกังวลใจ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการใช้ชีวิตด้วยความพอเพียง รู้จักสันโดษ พอใจในสิ่งที่มี และรู้จักจัดสรรทรัพย์อย่างเป็นธรรมะ พระองค์ทรงแนะนำว่าทรัพย์ที่ได้มาควรใช้เพื่อเลี้ยงชีพ เก็บออม ลงทุนในกิจการที่ชอบธรรม และเผื่อไว้ทำบุญเกื้อกูลผู้อื่น เมื่อใช้เช่นนี้ แม้ทรัพย์ไม่มาก แต่ชีวิตก็ไม่เดือดร้อน ทางสายกลางจึงไม่ใช่เพียงหลักในการปฏิบัติธรรม แต่เป็นหลักสำหรับการทำงานและการใช้เงินด้วยเช่นกัน งานที่ทำด้วยอิทธิบาทสี่ย่อมสำเร็จโดยไม่ทำร้ายสุขภาพกายและใจ และเงินที่ใช้ด้วยความพอเพียงย่อมเพียงพอ แม้จะไม่ได้มีมากมาย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมจะเล่าตัวอย่างในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสุทิน เขาเป็นชาวบ้านที่ทำไร่ แต่ใจเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมี ทุกครั้งที่ทำงานก็ทำด้วยความกดดัน กลัวไม่รวยเท่าคนอื่น จึงหักโหมทำงานโดยไม่พัก ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกลับไม่เคยอิ่ม เพราะรายได้ที่ได้มา ก็ใช้หมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือย วันหนึ่ง เขาได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พระองค์สอนว่า สุทินเอ๋ย ความสำเร็จมิได้อยู่ที่ทรัพย์ล้นพ้น แต่เกิดจากการทำงานด้วยปัญญา และใช้ทรัพย์อย่างพอดี
พระองค์จึงแสดงหลักอิทธิบาทสี่ให้เขาเข้าใจว่า การทำไร่ของเขาจะเจริญได้ก็ต่อเมื่อมีฉันทะในงาน มีวิริยะไม่ย่อท้อ มีจิตตะจดจ่อ และมีวิมังสา พิจารณาอย่างรอบคอบ และพระองค์ยังสอนเรื่องการใช้ทรัพย์ว่าให้รู้จักแบ่งออกเป็นส่วนๆ ใช้เลี้ยงครอบครัว เก็บออม ลงทุนในกิจการที่ชอบธรรม และเผื่อไว้ทำบุญเกื้อกูลผู้อื่น เมื่อใช้เช่นนี้ แม้ทรัพย์ไม่มาก แต่ชีวิตก็ไม่เดือดร้อน เรื่องนี้เตือนเราว่าความกดดันในงานและความไม่พอในเงิน ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกอย่างเดียว แต่เพราะใจเรายังไม่เดินบนทางสายกลาง ถ้าเรารู้จักใช้อิทธิบาทสี่เป็นแรงขับเคลื่อน และรู้จักใช้เงินอย่างพอเพียง ชีวิตก็จะมั่นคงและมีความสุข ไม่ว่าภายนอกจะเต็มไปด้วยความท้าทายเพียงใด
ก่อนจะจากกันไปในเช้าวันนี้ ผมอยากชวนทุกท่าน ลองแบ่งปันความรู้สึกเล็กๆ หลังจากที่ได้ฟังธรรมะยามเช้าไป ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า ธรรมะในวันนี้ทำให้ท่านได้ข้อคิดอะไรไปใช้ในชีวิตจริงบ้าง ใครที่รู้สึกว่าอยากส่งต่อกำลังใจให้เพื่อนหรือครอบครัว ก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไป เผื่อว่าเช้าวันใหม่ของใครสักคน จะได้เริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม และความสงบเหมือนกับเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบ แล้วพบกันอีกครั้งในธรรมะยามเช้าวันต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีวันที่เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และสติที่คอยประคองใจครับ สวัสดีครับ